สวัสดีค่ะ รันนะคะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ อาชีพฟรีแลนซ์นะคะ ทุกวันนี้ต้องทำงานอยู่หน้าคอมทั้งวันเลยค่ะ บางทีก็ตอบลูกค้าแบบจนค่ำดึกดื่นเลยอะไรเงี้ยทำให้เกิดปัญหาก็คือปวดตาแล้วก็ตาพร่าตามัว แต่ก่อนก็คิดว่ามันไม่ค่อยมีเป็นปัญหาหนักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าไม่ได้แบบปวดมาก จนหลังๆในอาการหนักขึ้นครับ บางทีแบบปวดจี๊ดถึงสมองเลยอะไรเงี้ย ก็เลยพยายามที่จะหาตัวช่วยที่จะมาบำรุงสายตาเนาะ จนเพื่อนแนะนำตัวนี้มาเลยค่ะ เรติเน่ค่ะตัวนี้ ตัวนี้จะมีสารสกัดที่บำรุงสายตาเนี่ยเข้มข้นกว่าท้องตลาดนะคะ ถึงสองเท่าเลยนะคะ เพื่อนทานแล้วได้ผลดีบอกว่าดีก็เลยแนะนำให้เราทานต่อนะคะ ก็เลยแบบตัดสินใจลองทานดูนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีม่วงๆนะคะ ทานวันละหนึ่งเม็ดค่ะ เดี๋ยวลองทานให้ดูกันนะคะ
ครับ
หลังจากที่ทานแล้วค่ะ ตอนนี้ปัญหาปวดตาแล้วก็ตาพร่าเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ ไม่ได้ปวดเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยอยากแนะนำให้แบบคนรอบข้างได้ทานกันดูเนาะ เจอแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงสายตา แล้วก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ เรติเน่ค่ะ